ครม.ไฟเขียวเก็บภาษีขายหุ้น นักลงทุนต้องเสียภาษีกันยังไง เริ่มเมื่อไหร่ และใครบ้างที่ได้รับการยกเว้น คลิปนี้มีเฉลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับประชาชาติ In Brief ฟังข่าวเล่าครบจบที่เดียว EP 48 รวมทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้เกี่ยวกับภาษีขายหุ้น การเก็บภาษีขายหุ้นที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กระทรวงการคลังดำเนินการจัดเก็บ รัฐประเมินว่าปีแรกจะเก็บรายได้เข้าคลังได้ประมาณ 8,000 ล้านบาท จากการจัดเก็บที่อัตรา 0.055% ส่วนในปีต่อๆไปคาดว่าจะจัดเก็บได้ปีละประมาณ 16,000 ล้านบาท จากการจัดเก็บที่อัตรา 0.11% ประชาชาติธุรกิจได้รับการยืนยันจากกระทรวงการคลังว่าจะเก็บจากธุรกรรมการขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นับตั้งแต่บาทแรก เพียงแต่ช่วงแรกจนถึงสิ้นปี 2566 จะจัดเก็บที่อัตรา 0.055% มาดูวิธีการคำนวณภาษีกันค่ะ ตัวอย่างนักลงทุนที่ขายหุ้น 100 บาท จะเสียภาษี 0.055 บาท หรือขายหุ้น 1,000 บาท เสียภาษี 0.55 บาท ขายหุ้น 10,000 บาท เสียภาษี 5.5 บาท ขายหุ้น 100,000 บาท เสียภาษี 55 บาท ขายหุ้น 1 ล้านบาท เสียภาษี 550 บาท ส่วนปี 2567 เป็นต้นไปจะจัดเก็บที่ล้านละ 1,000 บาท ส่วนที่ว่าจะเริ่มเก็บภาษีนี้เมื่อไหร่ ตามร่างพระราชกฤษฎีกาตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการลดอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะ และกำหนดกิจการที่ได้รับยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะ ที่กระทรวงการคลังเสนอ มีการกำหนดช่วงระยะเวลาผ่อนผันเพื่อให้เวลาบริษัทหลักทรัพย์หรือโบรกเกอร์ต่างๆทำระบบข้อมูล และเตรียมพร้อมเรื่องการนำส่งภาษีให้กรมสรรพากรเป็นเวลา 90 วัน นับตั้งแต่กฎหมายมีผลบังคับใช้ หรือจะเริ่มเก็บในวันที่ 1 ของเดือนที่ 4 หลังจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้นั่นเอง คาดว่ากฎหมายจะมีผลบังคับใช้ได้อย่างเร็วที่สุด และการเก็บภาษีขายหุ้นจะเริ่มได้ตั้งแต่เมษายน 2566 หรือราวไตรมาสที่ 2 ของปี 2566 เป็นต้นไป ที่น่าสนใจคือร่างกฎหมายนี้มีการระบุถึงการยกเว้นภาษีให้กับผู้ลงทุนบางประเภท ซึ่งกระทรวงการคลังรายงานต่อคณะรัฐมนตรีว่าเห็นควรคงการยกเว้นภาษีให้แก่ผู้ดูแลสภาพคล่องกองทุนบำนาญซึ่งมีมูลค่าการซื้อขายรวมกันไม่เกิน15%ของมูลค่าการซื้อขายทั้งหมด และกองทุนรวมที่ขายหน่วยลงทุนแก่กองทุนบำนาญเพื่อไม่ให้การจัดเก็บภาษีส่งผลกระทบต่อการสร้างสภาพคล่องของหลักทรัพย์ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รวมทั้งกองทุนการออมเพื่อการเกษียณอายุ โดยมีการยกเว้นการเก็บภาษีการขายหุ้นให้กับกองทุนดังต่อไปนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าการกลับมาเก็บภาษีขายหุ้นหลังจากยกเว้นมานานถึง 40 ปี เป้าหมายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้เสียภาษีทั้งระบบ และลดความเหลื่อมล้ำในการกระจายรายได้